คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องปี่แก้วนางหงส์ และเนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครพีเรียดย้อนยุคภาษาที่ใช้จึงค่อนข้างจะยาก นักแสดงแต่ละคนจึงต้องทำการฝึกซ้อมและทบทวนบทอย่างเอาจริงเอาจังอยู่ตลอดเวลา
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวค่ำ ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ตายตายไม่ได้ทบทวนบท แต่นั่งท่องชามเขียวคว่ำเช้าแทนเนี่ยนะ เอ๊ะ ไม่ทราบว่ามันมีประโยชน์ต่อการทำงานตรงไหนเหรอคะคุณเนาะอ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 ัง คุณผู้ชมคะและเนื่องจากว่านักแสดงในเรื่องนี้นั้นเรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพดังนั้นแม้จะเอาแต่ท่องชามเขียวเล่นแต่ก็ไม่ได้ส่งผลให้การทำงานผิดพลาดแม้แต่น้อย
หรือว่าพูดประโยคเดียว
สวยอ่ะ ยอดเลยคน
ประโยคแรกประโยคเดียว
แอะ ถึงแม้ว่าเบลล่าจะท่องมาแค่ประโยคแรกประโยคเดียว แต่ด้วยความจำอันแม่นยำของเบลล่าจึงทำให้เบลล่าสามารถท่องจำบทที่เหลือได้อย่างรวดเร็ว
ฟังฉันก่อน
โอ้ย จำประโยคแรกลืมประโยคหลัง พอจำประโยคหลังได้ด้านลืมประโยคแรก นี่คือจะรอดใช่ไหมคะเบลล่าอะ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  คุณผู้ชมคะฉากต่อไปเป็นฉากที่เกรทและเบลล่าจะต้องนั่งกินข้าวแบบสวีทสวีทกัน ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ตอนซ้อม
สายตาที่เรามองสล็อตรู้สึกว่าแบบ ยิ้มที่เขาตั้งใจทำให้แต่ว่าเคลียร์
ใช่
ช่วยน้องมาหน่อยช่วย
เออ
เมื่อเช้าลูก เมื่อเช้าไปควบคุม
แอะ ไอที่ว่าแสดงออกชัดเจนเนี่ย ไม่ใช่แสดงความรักนะคะ แต่น่าจะเป็นแสดงออกถึงความหิวมากกว่าค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะหลังจากที่กินของเข้าฉากจนอิ่มแปร่แหละ ทั้งเกรทและเบลล่าต่างก็กลับมาตั้งอกตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
ไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เต็มที่มาก อืมเต็มที่จริงๆ อืมเต็มที่สุดๆ ถ้าเต็มที่กับการเต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะเกรทคะ เบลล่าคะ ตกลงว่าเป็นดาราหรือเป็นแดนเซอร์กันแน่คะเนี่ยเอ๊ะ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 
ยาวยาวยาวสาวหมอลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตรึมตรึมตรึมนะเวทีนั้นตรึมตรึมตรึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป